บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์ก่อนนะคะ คุณครูหญิงก็ให้เรียนนะคะ ไปฝึกอ่านในเรื่องของเพื่อนรู้ใจกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมานะคะ ฝึกอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้ท้ายบทกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือและชมคลิปวิดีโอพร้อมกันได้เลยค่ะให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาปาทีนะคะในหน้า 113 นะคะมาดูนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ อ่านผันวรรณยุกต์นะคะ ขออาขา ขาเอกขาขาไม่โทค่านะคะขาขาค่านะคะ พออีผีพออีผีไม่เอกพีพออีผีไม่โทพี่ผีผีพี่ สออูสูสออูสูไม่เอกสูสออูสูไม่โทสู้สูสู่สู้ ขอเอเคขอเอเคไม่เอกเค ขอเอเคไม่โทเค เคเคเค ตอแอแถทอแอแถไม่เอกแททอแอแถไม่โทแท้แท้แถแท้ หอโอโหหอโอโหไม่เอกโอ หอโอโหไม่โทโฮ โหโหโห ตออือถือตออือถือไม่เอกถือตออือถือไม่โททื่อถือถือทื่อ สอเอียเสียสอเอียเสียไม่เอกเสียสอเอียเสียไม่โทเสีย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 สอเอือเสือสอเอือเสือไม่เอกเสือสอเอือเสือไม่โทเสื้อเสือเสือเสื้อทออำทำทออำทำไม่เอกทำทออำทำไม่โททำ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 ขอเอาเขาขอเอาเขาไม่เอกเขาขอเอาเขาไม่โทเข้าเขาเขาเข้าหอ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 ไม่เอกหอ หอหอไม่โทห่อหอหอห่อ หอเออเหอหอเออเหอไม่เอกเฮอหอเออเหอไม่โทเฮอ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 ให้เรียนฝึกอ่านนะคะการอ่านผันวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูในหน้าที่ 114 นะคะ อ่านสะกดคำนะคะชออาชาไม่โทช้าชองางอช้างไม่โทช้าง มอองอมองลอเอียงงอเลียงไม้โทเลี้ยง ต่อไปในหน้า 115 นะคะปอนอปอนไม้โทป้อน ปอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน รอโองอโรงรอเอียนอเรียนโรงเรียน อ่านมาอีกครั้งนะคะ ช้า ช้าง มอง เลี้ยง ป้อน เพื่อน โรงเรียนต่อไปในหน้าต่อไปนะคะ ในหน้าที่116นะคะเรามาฝึกอ่านเขียนคำแม่กอกากันนะคะแม่กอกาคืออะไรแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียนพออาพาชออูชูนออีนีไม่เอกนี่ขอเอาเขา มอเอือเมือไม่เอกเมื่อหอยไห่ไม่โตให้ ปออูภูพออาผาปูผา บอไอใบ บอวัวบัว ใบบัวทออะทะนอแอะแนะ ทะแนะตอวัวตัวตอโอโตตัวโตดออีดีจอไอใจ ดีใจนะคะนี่ก็คือ คำที่มีมาตราแม่กอกานะคะ ต่อไปฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กงแม่กงคือคำที่มีงองูนะคะเป็นตัวสะกดมีคำว่าช้างเห็นไหมคะงองูสะกดหาง จูงฝูง ของแย่ง เสียงร้องสองข้างกางมุ้งคลุ้งคลิ้งวิ่งแก่งนี่ก็คืององูสะกดนะคะแม่กงต่อไปฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กลแม่กลนะคะนักเรียนคือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะมีคำว่ากินนะคะดิน แขนงานเรียนป้อนชื่นบาน บ้านเรือน เพื่อนเล่นเช่นกันฝันหวานต่อไปฝึกอ่านเขียนประโยคนะคะช้างกินดินโป่ง ภูผาไม่กินดินโป่ง เพื่อนช้างวิ่งไปทันทีเสียงกระพรวนดังกรุงกริงในวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวมาตราแม่กอกานะมาตราแม่กงมาตราแม่กลนะคะมาตราแม่กอกาครูสรุปอีกครั้งนะคะมาตราแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วก็มาตราแม่กงคือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด มาตราแม่กลคือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะและยังมีอีกหลายตัวเราจะเรียนกันในป.2 นะคะมาตราแม่กลนะคะต่อไปมาดูนะคะ ในหน้า117นะคะอ่านคล่องรองเล่นดินโป่งใบโบกใบบัวเดินทั่วในป่าไปกับภูผาเที่ยวเดิน เพลินใจเจอกองดินตัวโก่งวิ่งใส่ ดูดกินชื่นใจ อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วหันมา ภูผาอย่าวิ่ง รสดีจริงๆกินอย่างพวกเรา ภูผาชอบใจ ไม่กินหรอกเจ้าเพราะว่าคนเขา ไม่กินดินโป่งเอามาอ่านอีกเที่ยงนะคะดินโป่ง ใบโบกใบบัว เดินทั่วในป่าไปกับภูผาเที่ยวเดินเพลินใจ เจอกองดินโป่งตัวโก่งวิ่งไล่ ตัวโก่งวิ่งใส่โต๊ะนะคะ ดูดกินชื่นใจ อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วหันมา ภูผาอย่าวิ่ง รสดีจริงๆ กินอย่างพวกเรา ภูผาชอบใจ ไม่กินหรอกเจ้า เพราะว่าคนเขาไม่กินดินโป่งวันนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนทบทวนนะคะ ในหน้าที่ 113 ในเรื่องของอ่านผันวรรณยุกต์นะคะหน้า 114 115 116 ในเรื่องของมาตราแม่กอกา แม่กง แม่กลนะคะแล้วก็หน้า 117 อ่านคล่องลองเล่นนะคะ อย่าลืมไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะนักเรียนวันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาสอนพวกเราเพียงเท่านี้ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์